บนโลกเรามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย หลายๆเรื่องก็ยังเป็นปริศนาลึกลับที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ บางเรื่องเนี่ยถูกเล่าขานต่อๆกันมา ยาวนานเลยทีเดียว แต่แต่แต่สำหรับบางเรื่องเนี่ยนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยก็ได้หาคำตอบแล้ว แต่ก็ยังมีผู้คนหลายๆคนยังไม่รู้ หรือบางคนก็ไม่เชื่อวิทยาศาสตร์ด้วยสิ งั้นวันนี้ เอส พี วาย มีเฉลย ไปดูกันเลยดีกว่ากับ เจ็ด ปริศนาลึกลับที่โด่งดังของโลก แต่ที่จริงแล้วถูกเฉลยไปแล้วแหละ มันจะมีเรื่องไหนกันมั่ง ไปดูกันเลย หนึ่ง การหายไปของชาวมายา นี่คือหนึ่งการล่มสลายของอารยธรรมที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมนุษย์ ชาวมายาดูเหมือนจะทิ้งอารยธรรมที่ซับซ้อนของพวกเขา และหายตัวไปกลางป่าอเมริกากลาง โดยมีทฤษฎีออกมาอย่างมากมาย และมันก็เชื่อมโยงไปยังมนุษย์ต่างดาว จนกระทั่งในปี สองพันห้า มีทฤษฎีที่ได้รับการยืนยันเรื่องนี้ว่าอารยธรรมมายาพังสลายเนื่องจากภัยพิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาสร้างขึ้นมานั่นเอง โดยชาวมายาได้โค่นต้นไม้จำนวนมาก จนทำให้พื้นที่แห้งแล้ง พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ประกอบกับปริมาณน้ำฝนที่ลดลงอย่างมหาศาล จนทำให้พวกเขาต้องทิ้งดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์และย้ายถิ่นฐานไปนั่นเอง และมันก็เหลือแต่อารยธรรมสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ทำให้เราตะลึงกันทุกวันนี้แหละ สอง หินเดินได้ในหุบเขา Death Valley และนี่ก็คือปริศนาที่ถูกพูดถึงมากว่า หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว ว่าด้วยเรื่องของหินในหุบเขา Death Valley ที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้ หรือมันเดินได้ โดยสังเกตจากร่องรอยที่เกิดขึ้นบนพื้นดินสรุปได้ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง โดยไม่มีการรบกวนจากสัตว์หรือมนุษย์ แน่นอนว่ามีทฤษฎีออกมาอย่างมากมาย เพื่อที่จะอธิบายเหตุการณ์ประหลาดนี้ ตั้งแต่ลม ฝน แรงดึงดูดของโลก สนามแม่เหล็ก รวมไปถึงมันเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว อีกแล้วเหรอ แต่สุดท้ายทีมนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบความลับการเคลื่อนที่ของหิน โดยทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ติดตั้ง จี พี เอส เอาไว้ในหิน สิบห้า ก้อน และเฝ้าดูพวกมัน ปรากฏว่า สอง ปีต่อมา พวกเขาสามารถหาคำตอบได้ เนื่องจากว่าภูเขาเดธวัลเล่มีพายุฝนฤดูหนาวที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ทว่ามันเกิดจากน้ำฝนที่ไหลลงสู่พื้นราบ แล้วจากนั้นตอนกลางคืน น้ำฝนก็กลายเป็นน้ำแข็งภายในชั่วค่ำคืน ส่งผลทำให้น้ำฝนกลายเป็นน้ำแข็ง และนอกจากนั้นมันก็ยังมีพายุจึงทำให้ก้อนหินสามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้เอง แต่ต่อมาตอนเช้าเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น น้ำแข็งมันก็ละลาย เหลือแต่ร่องรอยการกลิ้งไปกลิ้งมาของก้อนหินให้มนุษย์งงๆเล่นๆฮะนะ สาม เสาเหล็กโบราณที่ไม่เคยเกิดสนิม เสาเหล็กแห่งเดลีคือเสาเหล็กโบราณสูง ยี่สิบสาม ฟุต โดยเสาเหล็กนี้มันถูกสร้างเมื่อคศสี่ร้อยห้าสิบ และสิ่งที่น่าประหลาดใจสำหรับชาวบ้านและนักวิทยาศาสตร์คือ ทำไมอีเสาเหล็กเนี่ยไม่เกิดสนิม โดยก็ได้มีคนโยงไปโน่นไปนี่ไปนั่น และสุดท้ายก็โยงให้กับมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วแหละ แต่จากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ก็พบว่าเสาเหล็กนี้มันถูกเคลือบด้วยชั้นบางๆที่เรียกว่าเมโซไวต์โดยเป็นสารประกอบของเหล็ก ออกซิเจน และไฮโดรเจน ซึ่งช่วยให้เสาเหล็กเนี่ยไม่เกิดสนิมได้ แต่สิ่งที่ยังงงๆอยู่นั่นก็คือ คนโบราณคิดได้ยังไง สี่ ยู เอฟ โอ ตกที่ลอสเวลล์ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีวัตถุประหลาดตกใส่ไร่ของชาวนาในเมืองลอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก และมีผู้คนเชื่อว่ามันคือยานอวกาศที่มาจากนอกโลก รวมไปถึงทฤษฎีที่ว่ารัฐบาลสหรัฐได้นำตัวเอเลี่ยนไปเก็บตรวจสอบอย่างลับๆในตอนนั้น ซึ่งข่าวนี้ก็กลายเป็นข่าวโด่งดังและได้รับความสนใจทั่วโลก และในขณะนั้นรัฐบาลสหรัฐก็ได้ออกมาประกาศว่านี่คือบอลลูนสำรวจอวกาศธรรมดาธรรมดา แต่ความเป็นจริงแล้วมันคือบอลลูนระดับสูงที่ถูกออกแบบมาเพื่อตรวจสอบปรมาณูของโซเวียต แน่นอนว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นความลับสุดยอด ถ้าจะออกมาเฉลยว่ามันเป็นบอลลูนเพื่อตรวจสอบปรมาณูของโซเวียต ทั้งโลกมีแตกตื่นอย่างแน่นอน ดังนั้นควรปล่อยเป็นข่าวลือว่าเป็น ยู เอฟ โอ น่าจะดีที่สุดฮะนะ ห้า ปริศนาลึกลับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และนี่ก็คือหนึ่งทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เกี่ยวกับการหายไปของเรือและเครื่องบินบริเวณสามเหลี่ยมอาถรรพ์จากรายงานระบุว่ามีเรืออย่างน้อย ห้าสิบ ลำ และเครื่องบิน ยี่สิบ ลำ ที่หายไปและไม่สามารถตรวจสอบได้บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาฮะนะ แน่นอนว่ามีทฤษฎีมากมาย เช่น มันอาจจะเป็นพื้นที่สนามแม่เหล็กของโลกแปรผวนหรือมีก๊าซมีเทนที่ปะทุขึ้นมาอย่างฉับพลัน หรือไม่ก็เป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วแหละ แต่ประเด็นที่มาหักล้างเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าการออกมาอธิบายว่าเครื่องบินหายไปได้ยังไง แต่สิ่งที่มาไขข้อข้องใจนั้นก็คือ สติ ใช่แล้วแหละ เพราะการหายไปของเรือและเครื่องบินที่เกิดขึ้นที่นี่มันไม่ต่างจากที่อื่น ไม่ต่างจากเอเชีย ไม่ต่างจากยุโรป และข่าวสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาถูกสื่อสร้างกระแสเพื่อปกปิดข่าวอะไรสักอย่างของสหรัฐณตอนนั้นฮะนะ และมันก็ได้ผลสุดๆ หก ฟอสซิลแมมมอธตัวเมียหายไปไหน เรียกได้ว่าเรื่องนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์สับสน เหตุใดฟอสซิลแมมมอธที่ถูกค้นพบร้อยละเจ็ดสิบเป็นตัวผู้ ส่วนตัวเมียหายากมากๆ ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งสวีเดนพบว่าสาเหตุนั้นก็เกิดจากชีวิตที่น่าสงสารของแมมมอธตัวผู้ เมื่อแมมมอธตัวผู้โตเต็มวัยจะถูกไล่ออกจากฝูงโดยผู้นำตัวเมีย จากนั้นแมมมอธตัวผู้ก็จะรวมกลุ่มกัน หรือไม่แมมมอธตัวผู้ก็จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว เป็นชายโสดโดดเดี่ยวฮะนะ โดยพฤติกรรมแมมมอธตัวผู้จะมีความเสี่ยง นั่นก็คือเสี่ยงไปตกหลุม ตกบ่อ ตกแม่น้ำ จนได้กลายมาเป็นซากฟอสซิลนั่นเอง เจ็ด เนสซีสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส ตำนานว่ากันว่าเป็นเวลากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่ผู้คนพบเห็นสิ่งประหลาดลึกลับในทะเลสาบเนส ประเทศสกอตแลนด์ และมันกลายเป็นกระแสในปี หนึ่งเก้าสามสาม หลังจากมีการสร้างถนนเลียบชายฝั่งทะเลสาบแห่งนี้ หนึ่งปีต่อมา โรเบิร์ต วินสัน ศัลยแพทย์ชาวอังกฤษได้ถ่ายรูปเนสซีออกมา และกลายเป็นที่พูดถึงโด่งดังสุดๆ และก็ได้มีคนหลงเชื่ออย่างมากมาย โดยในปี สองพันสิบสอง มีการสำรวจและพบว่าชาวสกอตแลนด์หนึ่งในสี่เชื่อว่าเนสซีมีจริง จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า มีทีมนักวิทยาศาสตร์จากนิวซีแลนด์ได้นำตัวอย่างน้ำทะเลสาบเนสไปวิเคราะห์หา ดี เอ็น เอ ว่า ดี เอ็น เอ สัตว์ทุกชนิดที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้มีอะไรมั่ง โดยพวกเขาไม่พบหลักฐานว่ามีไดโนเสาร์ ปลาสเตอร์เจีย ปลาดุก หรือฉลาม หรือไม่พบหลักฐานใดๆเกี่ยวกับเนสซี ส่วนมากก็จะเป็น ดี เอ็น เอ ของปลาไหลซะมากกว่าฮะนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับเรื่องราวที่แอดได้นำเสนอไป ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ